สงกรานต์ปีนี้ค่ะ สงกรานต์ปีนี้ เอาสาดอยู่ไกลๆก็ได้ดอก <laughs> สงกรานต์ปีนี้ค่ะบ่ทันได้ถึกน้ำเลย ซุปเปอร์ยาวว่าสิหดรถว่าซั่น เอาว่าสิล้างรถ ทำอะไร
จิ้มจระบี
ทำความสะอาด
ยังไม่ได้ล้างเลย
ฝนเป็นตาตกแต่ว่า วันนี้สงกรานต์วันสุดท้าย ใช่ไหม เรามาทำความสะอาดหลังสงกรานต์น่าจะได้ทำงานค่ะ ไปค่ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเพิ่นเล่นก็ได้พู้น ตาม่วนคักพู้น ทาแป้งผู้สาว คุณพ่ออีกกลุ่มหนึ่ง อีกจุดหนึ่ง สงกรานต์ให้รถ สงกรานต์ให้รถ เกื้องขึ้นแล้วอะ แอนไก่ขี้ใส่หัวรถเจ้า มันขึ้นไปนอนน่ะมีแต่ขี้ไปเลยไปสีดมันลงเดี๋ยวนี้ลากสายขึ้นไป
ยังไงก็ไปนอน
ขี้เต็มเลยน่ะนะขึ้นไปแม่ เหม็นอื้อๆเลย ขึ้นไปขึ้นไปลากสายยางขึ้นไป
ยังนำมานอนอยู่เนาะ
มันขี้เต็มเหม็นอื้อๆอยู่นะ ไก่ขึ้นหัวรถ โอ้เอาผงมาล้างรถนั่นเหม็นแต่ขี้ไก่นั่น จักเลี้ยงหยังดอก เลี้ยงก็บ่ได้กินจักเที่ย เจ้าล้างอิหยังไปล้างขี้ไก่มันดีกว่า มันบ่ลงเดะนั่นมันขี้เต็มไปหมดแล้วนั่น แต่ขี้ไก่อะล้างหัวรถน่ะมันเซาเหม็นขี้ไก่น่ะ
เป็นหยังขึ้นมานอนหัวรถ เต็มเบิดเลย น้องมาเบิ่งเสีย
ไปล้างขี้ไก่แล้วบัดนี้ ล้างไปล้างไปซ้ำคำ เต็มตัวจอดจักมื้อแล้ว ขี้มื้อหนึ่งก็บ่น้อยเนาะ จอดหลายมื้อมันก็เป็นรังหนึ่งพู้นแหล้ว ขี้หมกไว้ เอาซุ่มมาครอบมันไว้เลยไก่นี่ พู้น หกตัวพู้น ลองเบิ่งตั่วมื้อละหกตัวมันขี้ มันขี้ใส่ฮอดพี้เทรลเลอร์เจ้าพี้ เห็นบ่ เทรลเลอร์มันก็ขี้ใส่ ล้างขี้ไก่ครับล้างขี้ไก่ บ่เอาแนวมางุมไว้มันก็ขึ้นคือเก่าหั้นล่ะ สงกรานต์ปีนี้ค่ะ ซุปเปอร์ยาว หันมานี่ สงกรานต์ปีนี้ โอ้ยซูมเอา อ่ะ สงกรานต์ปีนี้พี่น้อง น้ำก็บ่ได้หดผู้สาวอ่ะ ได้ล้างแต่รถ <laughs> แป้งก็บ่ได้ทา <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่ ปีนี้น้ำก็บ่ได้หดผู้บ่าว แป้งก็บ่ได้ทาหน้าผู้บ่าวเลยปีนี้ ได้ล้างแต่รถ <laughs> ไก่ขึ้นไปนอนขี้ใส่ค่ะนั่น มื้อวันนี้ล้าง คันอยู่นาค่ะ ล้างทางในหม้องน้ำมันเครื่อง หม้องน้ำมันไฮดรอลิกสายมันแตกลงค่ะ แป้งก็บ่ได้ทาหน้าผู้สาวเลยปีนี้ น้ำก็ได้สาดใส่แต่รถล่ะ บ่ได้สาดใส่ผู้สาวดอกเจ้า <laughs> ใส่ผงไปล่ะ หล่อนไปอยู่กระจกมันแหม ลูบนำแหน่อยู่กระจกมันน่ะ อยู่กระจกอันนั้นมันน่ะ เออ อยู่ฝั่งทางนี้ มันขี้หาดอยู่เห็นอยู่ว่าหั้นน่ะ เอาผ้าแหมผ้าเอาให้ว่าหั้นถูออก นั่นแหละ ขี้แล้วมื้อเช้ามาเบิ่งอีก ขึ้นไปนอนอีก บ่เอาซุ่มมันขังมันไว้ ค่ำแล้วค่ะ ค่ำแล้ว พู้น ดวงจันทร์ค่ะ ขึ้นแล้วพู้น น้ำก็บ่ได้เล่นเลย ได้ล้างแต่รถนี่ล่ะ ได้เล่นแต่น้ำล้างรถ บ่ได้เล่นน้ำนำผู้สาวดอก